สบายดี สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
พอๆกับจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง
แกงหน่อไม้ เอาไปเลย
หน้าตาดีมีหน้าเฮ็ดให้กินแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ต้ม
ไปต้มบ่ พี่น้องได้หลายคัก
เลือกเอาตัวใหญ่ไว้ต้ม
ทำไม
เลือกเอาใหญ่ๆไว้ต้มแกงน้อยๆไว้ก่อน
สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดียามเช้าเช้าจ้ากับบรรยากาศอยู่
มานั่ง
หน้าบ้านมานั่งปอก
รวมกันพี่น้องเว้านัวหัวม่วน
เดี๋ยวจ้า
อันนี้พ่อแกงบ่
นี่กระจก
ปอกกันหน่อยแกง พี่น้องจะเบิ่งหน่อไม้ไล่เนี่ยสับปะงามเท่นี่เนาะ
แม่น
ไปหาผู้เดียวเพิ่นเด้
พี่น้องเอ้ยไปแป๊บเดียวนึงเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นนะ
เตาคน หมอเขาเลย
ไปนำเฮาเฮามีแต่ให้คลิปอยู่หั่นน่ะซ่า
ไม่ง่ายเขาเลย
เพิ่นไปฮักเองแป๊บเดียวมาพี่น้อง
หักเอาหักเอาแล้วก็มาเลย
เขาละ
เนี่ยเดี๋ยว อันนี้ก็เสียลงให้ครู
หน่อไม้กับพะลาพะได้สวยกว่ากันจ้ะ
มันก็จะเอาไปให้ยาคู
อ่า
นี่
วันนี้สุดต่างกับแต่งตัวยั่วๆพี่น้องโซอันใส่บือ
เด้ บ่ได้โซ่เบิ่งท่านั่งนี่มื้อนี้มีดราม่าเลยพี่น้องเอ้ยโซ่ขาขาว
โซแล้วเนาะมีข่าวว่าต้องโซแล้วเนาะ
โซ่ขาขาว ขาขาวๆแล้วคือเป็นตาสะอ่อน
เดี๋ยวเอ้ยตาเขา
เบิ่งนะเฮาก่อนเฮาก็จะไปให้
แล้ว
เอ้ยตาก่อน
มาให้กินกูเถิด
ของเอ้ยมันความที่
เออ
เอามาอย่างนี้
เฮาก่อน
คนกับต้มนี่นะเอ้ยต้มมันหายเลย
มื้อนี้ก็เสนอเมนูแกงหน่อไม้ยามเที่ยงจ้ะพี่น้องจ๋า
แล้ว
แม่น
งามแต่แท้ทำไมไหลนะต้มกระแซ่บ
ตาแม่สมมึงก็หาเห็ดหมอแล้วแม่
เสร็จถุงแล้วสิต้มเลยนะ
นี่เด้นี่นะ
ต้มแล้วว่า
ไม่ใช่มึงจะยังไงให้มันกู
ปอกก็เลยจะต้มจะแซ่บ
กูแกงจืดกับ
ต้มน้ำยานาง อันนี้คือหน่อเจ
ผัดปลาหมึกกับ
อะหยังอะหยังชูอะหยังอะ
หน่อไม้บงก็มี
เฮาละแกงจืดกับผัดปลาหมึกแล้วก็
ต้มน้ำยานางก็ปอกออกแล้วนะ
หมูยอ
เอ้ยแกงจืดของเอ้ยนะ
หน่อไม้บงก็มี บอต้มแบบบ่ต้อง
กูต้มลวก
ตาเอา
ต้ม
ละมา
คนละอันตีของเอ้ยแกงจืดกับผัด
แบบปอกเปลือกกะหวานให้บอกเห็นบอกกิน
ต้มลวก
ปลาหมึก
มาก่อน
ละมาชู
กับผัดอันกับผัดกุ้ง
ต้มแบบใส่เปลือกบ่จืดจักเถื่อ
เฮาก็ผัดมาม่าแล้วก็
ลวกละมา
ต้มปอกเปลือกต้มใส่
ลวกมาม่าแล้วก็
มันใกล้สิจืดแล้ว
ก็หวานผู้ใด
ต้มยำ
เตียวเตียว
หวานยังได้น้ำตาล
ตา
มันใกล้สิจืดแล้วก็ใส่น้ำยันเป็นเปลี่ยนเป็นถ่ายเป็นน้ำยันนาแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็สิออกรสชาติแซ่บแท้แน่นอนจ้ะแซ่บตั้งแต่นรกยักษ์สวรรค์กรึก
เอาไปเคนนะครู เคนครูบา
เอามีดไปใส่เบิดแบบนี้
ภาพบนี้หมอกเลยตัวนี้ล่ะตัวนี้
ทำเอาเต้งตีเม็ดเดียวมีไปพ้นอยู่ว่านะ
ไอ้พลได้ใช้เอาไปขูดเพื่อนนั่นแม่
พี่น้องเอ้ยป้อนหน่อไม้นำกันเด้อ
เอาไปตัด ขูดเพื่อนแล้วก็ไปตัด
หน่อใหญ่เนาะ
คือหน่อไม้บง
ฟ้าโอ้อันฟ้าที่แดดแล้วดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่บ่พี่น้องสับแขน
มื้อเช้าได้ฝนกระตกบ่
ต้มได้มัน เค็มสุดท้าย
บ่ ตกก็
เดี๋ยว
เอาลงวัดทำไมแล้วแล้ว
คือตกปล่อยๆ
มื้อเช้านี้บรรยากาศแบบอึมครึมโอ้ยพี่น้องเอ้ยนอน
ที่แล้วว่าแล้วว่าแท้อีโช
ว่าจะขึ้นหน่อ
แซ่บ
กูแล้วได้กูนะแล้วอันหนึ่ง
ใหญ่แท้ ป้าไปต้มแซ่บได้สองหน่อพี่น้อง
ยังวันนี้
เบอร์ตัวนี้แหละ
ป้าเห็ดกบบุญหลูดอยู่จ้าใหญ่แท้ใหญ่วายใหญ่โพดใหญ่โพใหญ่โมใหญ่หมักแตง
จะมาใส่อีก
เฮียงกันอยู่เด้
แล้วเด้อ
นี่
หากระบุ
นอบักใหญ่
มากระโตก
น้อใหญ่แท้ป๊าดปานนออันคะปานนอไม้ตาควายนะ
หากระบุ
นอซอดตาควายนะ
เรียนสดตะกวย
ว่าหากระบุเฮียงกันอยู่ได้นี่น่ะนอนนี่เนาะ
เคยเห็นบ่หน่อไม้ซอด
ค่ะ
บ้านค่อยเอิ้นบ่เอิ้นหน่อไม้ซอดนะ
น่ะ
มีลายเลยดิ
ตั้งขกหมกกึจ้ะทำไม
ฉันมาแล้วค่ะเนี่ยพอ
เอาไปไปไม่ได้นะปี
หน่อไม้ซอดเพิ่นเอามาคัดหัวหั่นเด้คัดหัวสวนหั่นเด้
เดี๋ยวอันนี้เป็นยาโพ ยาโพกำลังมาโอ้
เสื้อจะคัน
อา
ฮะ
ลมูตะชา
เลยจะคัน
สองคัน
ควาโต
จักบาท
ตะโตจะมาจะพุทธจานุจะอาเปีย
คันละ 30บาท
แล้วก็ใบแดงไปก็ว่า
ค่ะอีตี้ ลงวัดไปจะไหนกู
คันละ 30
ซื้อยังหลาย
ค่ะต้อง
พุ่นบ่
คันแท้แต่ว่ากระแกะที่เมื่อวานนะ
ก่อน อีส้มมึงกับใครมาของมึงนะ
อ๋อแต่ว่าคันเดียวบ่เอาสองเอาสองคัน
ไม่เขาขอมาตักอายุกันไหม
อยู่ในมือเดียว
ตก
ไปอ่อนเอารถแต่เช้า
เราได้สอง เราได้สองคันไอ้จอนนี่
เฮ้ยเราวัน
แต่ตักอายุเฮือนใหม่ชมถ้าพี่น้องกูไป
พุ่นน่ะ
บอกคือยังกุ้ง
จัด
ไปอ่อนเอารถแต่เช้า
คือแต่คอนใจแต่ก็ตาม
ลูกชายคนจะตื่นเช้าเสมอแล้วพี่ดอกตื่นแต่ตีห้าก็ตื่นตีห้าตื่นมาได้เห็นพ่อโหลตีห้าแล้วไปปลุกอ้ายแต่เช้ามาได้ปลุกไอ้จอนนี่เพิ่นจะได้รถเล่น ก็ได้สองคันจ้าคันละ30 บาทจ้า
วิ่งแค่แป๊บเดียวเขาก็สู้
เออแต่เรามันก็ดึงขาออกได้นี่นะเมื่อวานนี่มันก็ดึงขาออก
มันปิ้น ว่าจั่งใดดึงขาออกก็ว่ามันปิ้นบ่ไปเขาว่า
มันปิดออกไปเจ้าของอยากมาก
แค่เจ้าของอยากม้าง
นี่บ่รถอันไมโคร
จะกลับไป
สุดแต่อยากได้รถเต
ซื้อมาคันละ
สุดแต่อยากได้รถเออันนี้ สุดแต่คนอยากได้รถเองก็
300 รถบังคับ
รถบังคับ คันละ800-900ซื้อมาให้มากมือเดียวสิขาหัวอยู่แล้ว
อยากอันเด้เนาะอยากไปร้องเพลงเด้เนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
มาคู่พี่ของเขาแล้ว
อยากไลฟ์สดร้องเพลงกันกับเขาเจสีอีกเด้
ไปที่ละมือเดี๋ยวสิไป
แล้วกลับมาได้เอ็กคุ้ง
สิอยู่บ่ค้างคืนบ่
มิน
เวียดเวลาบ่มีเครื่องตู้แหละตู้มันเท่
บ่มีตู้บ่
ตู้มันเท่
อ้าวสิร้องเพลงใส่สังไปซะ
ต่อไปเราเบาหมีมาต่อ
บ่มีตู้
เอาจ้าเดี๋ยวเราก็สิสั่งตู้มาไว้ร้องเพลงคือกัน
เสียรถติ๊กไป
มีใครบริจาคตู้ให้นางบ่จ้า
พี่น้องเอ้ย ก็อันบางคอมเมนต์ก็บอกว่า
ไอ
จอนนี่ออกไลน์แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเมาเหล้าขาวไปส่งโบกก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกินเหล้าขาวบ่ต้องกินหลาย
เบียร์มันเปลือง
เปลี่ยนนะ
กินปึ๊บหัวขนปั๊บเลยพี่น้อง
เอาวันนี้วันนี้เกย
กินเบียร์มันอ้วน ก็เลยเปลี่ยนมากินเหล้าขาว ผสมเอ็มร้อยนะจ๊ะ
แม่น คนก็เอิ้นว่าก้อยเหล้าพี่น้อง
แม่ไม่เกยเอารุดมันไม่เกยเอารุด เขาเปลี่ย
คือรุดแล้ว
นเอาโลมาเปลี่ยนเอาโล
นั่นแหละ
เปลี่ยนอีกอย่าง
เปลี่ยนเอามาใส่
สิเปลี่ยนเอาโลมาใส่โจ๊กโอ้ยคือสิแปลงไว้แท้ฮักกะซื้อมานั่น
ว่านะว่ายังบ่สุดคำ
บ่ สิผ้าแปลงแท้
กิโล
สร้างพี่น้องเอ้ยน้องต้าเป็น
ไม่ได้มาตัก
ซื้อรถ
สร้าง
นี่มา
มาสอบ
สร้างแต่ว่าสร้างไอ้สร้างเป้ รถดีๆก็แกะออกมา
เอากินเอง
เดียวเพิ่มตั้งแต่นี้
ประกอบใหม่
นี่ ใส่นี่น้องกินกินมากินเอาพวงไผ่พวงมัน
เอาสีแดงมามา
บอกกูตัวนี้ใส่บอกกูเลย
สีแดงซะอีก
นี่ดิ มากิน
โอ้ยเมื่อยตื่นเติกลุกเช้าเถอะ
ดูเอาบอกเลยนะ
เช้าแล้วก็ไปยามเบ็ดตั้งแต่เช้าแต่ตีห้าก็ไม่ได้ปลาจัก
ทอดไข่ซับ
ทอดไข่
โตพี่น้อง
บ่มาน
กูก็
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ทอดไข่สับกิน
บ่หมาน
ทอดไข่แล้วก็ไม่สับกิน
ไปใส่เพิ่นเปลี่ยนบอลใส่อยู่แก้มเห็นว่าสิมีฝาบ่มีฝาบ่มี
โอ้ย ห่อให้ห่อมันเด้อ
ถ้าบ่วงมันเป็นไปอยู่ตับ
ตา
นี่
เด้อของเอื้อยนะเครื่อง
ตับไป
ตาเอามีดไปแม่หน่อย
ของบอกก่อนของเอื้อยของเอื้อยเอาหมอหน่อยนึง
นี่ปอหน่อไม้
เอาพ้าหมอกับ
มีดปอก
แกง
ซ้ำเอา
ดอกไม้ปะ
กินบ่แกงหน่อไม้
เฮ็ดบ่ได้เฮือนนะ
เอาไหม อีส้มเอาอันนี้อีส้ม
ทำเอาเตียงของเราไว้เอาไว้ใส่
บ่วงแบ่งมาหน่อยสิ
ไปเนาะไปดู
เฮ้ย
ทำเอาเตียง
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
โคนเฮา โบ
แม่บรรยากาศดียามมื้อเช้า
พี่
มันเป็นสอง
บ่ฮ้อนบ่หยัง
มื้อนี้ว่าสิไปหามารากากีเด้อจ้ะพี่น้องไปเข้าไปในเมืองสิเข้าไปเอาเงิน
โบ นี่ กัดสีชมพูเลย
อ้ายกล้วยไอ้กล้วยจากอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาทำบุญพี่น้อง สร้างประตูของวัดจ้าประตูของวัดบ้านนางกาขาด ยังขาดเขินหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเฉพาะค่าสร้างก็แสนกว่าแล้วพี่น้อง
นี่
เงินจากค่าอุปกรณ์ในการสร้างอีกจ้ากา
เสื้อ
ไอ้กล้วยมันก็ซอยมา200ดอลลาร์จ้าเพิ่นมื้อนี้ก็จะขึ้นไปเอาในเมืองพุ่นแหละพี่น้อง
มา เนี่ยพอ นอนตายเอียงเนี่ยพอ
200ก็เท่าไหร่
มื้ออื่นก็สิมาถวาย
6,000 บ่
6,000
เนี่ยพอ
ให้เพิ่น 6,000 กว่าพุ่นแล้ว
นี่จะ
6,400
เพิ่นก็สมทบทุนสร้างประตูโค้งจ้าให้มันแล้วมันทั่วอะไรเนาะ
โผล่
เอาไว้อะไรวะ
พี่น้องเนาะกะเพิ่นก็สร้างก็กำลังดำเนิน
6,600ไปเข้าไปเอาเงินน่ะ
มาลินน้ำตามามันบอก
งานกะไปได้หลายแล้วแต่นางคันบ่มีเวลาลงไปถ่าย
ตา เก็บกัน
มื้ออื่นนางไปมอบเงินนางจากสิลงไปถ่ายเด้อจ้า ถ่ายพี่น้องบอกว่าฮอดขั้นใดแล้วประตูโค้ง
แล้วจังลินอุ้ยเอาไว้ แล้วจังมาลิน
ส่วนไฟทางโซลาร์เซลล์ไฟทางก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วก็งดงามพี่น้องเอ้ยคำมากก็งาม
ก็ ขายอะไรกันนะ
แม่น
คนก็ไปหาแล่นไปหาวิ่งวิวทำวิวมันสวยหั่นนะ ไปออกไปดูเล็กน้อยก็ไปหาแล่นวิ่งเลยจ้ะแต่มื้อ
แม่นเลย
อื่นก็สิไปถ่ายประตูโค้งพี่น้องเบิ่งเขาว่าต้องไปมอบเงิน
ยัง
แล้วก็ม
ลายอยู่ได้ล่ะ
ี บ่ได้มีแต่ไอ้กล้วยดอกแล้วก็มีหลายคนอยู่เพิ่นสมทบมากะจาก
เอามาก
ถ้วย
ไทยแล้วก็มีผู้ละเล็กผู้ละน้อย
ถ้วย ถ้วย
ของเอ้ยเด้อซ้ำของเอ้ย
อะไรพี่น้อง มีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดบุญเนาะก็ตามจิตศรัทธา
ถ้วย
แม่น
ถ้วยมีสองอัน
แหละ เฮ็ดน้อยก็เป็นบุญคือกันพี่น้องเอ้ย100 200ก็เป็นบุญเป็นกุศลคือกันจ้า
น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมอ
อะไรล่ะ ก็ขอบคุณสุขุสุขคนและที่ให้นางได้เป็นสะพานบุญจ้าสร้างสาพัฒนาหมู่บ้านพี่
ไข่ใช่ไหม
อ้าวเพิ่นไปยังหูกูไปเบิร์ดเลยศพมันนะ
น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นไฟกะ สว่างสวัยสวยงามอันนี้ก็ขอบคุณเอ้ย
ฮ่า
ไอ้ยัง
ไข่แก้ว
เต่ากูพี่เต่ามึงนะ
เด้อ
หลายๆจ้าแล้วก็บัดนี้ก็สิไปเอาเงินจากไอ้กล้วย
เอาเต่ากูไว้
จากเมกาเพิ่นก็เป็นคน บ้านเฮานี่แหละแต่เพิ่นไปอยู่เมกา
จะเอา
อีกเดียวอย่าง
พี่น้อง
ใบไม้ไหม
พอดี
ถ้าสิเก็บใบไม้มาทอดเลยเด้อ
เพิ่นว่า ขอเป็นอ้ายไปขอเป็นน้องหักเด้อพ่อลาเด้อลามาบ้านจักสิได้ ไปแวะไปเล่นน้ำจ้าก็ยินดีจ้า อยู่ดีๆก็มีอ้ายอยู่เมกาเพิ่นข่อยก็ได้
นี่ตลก
อุ้ยมันได้มันโดนกับปาก
ข่อยบ่
ก็คือว่าดี
มือ
ธรรมดาได้
แท้
อยู่เสื้อก็มีอ้ายหักอยู่เมกาผู้
ปักมือยัง กูแก่เอาคน ไปคนดินผุ่นโอ้ย
บ่
ก็คือว่าดีแท
แก่รถดิน้ผุ่น
ข้อยก็บ่ยอมแพ้เด้อข้อยก็สิมีเอื้อยฮักอยู่อเมริกาคือกัน
<laughs> มีอ้ายหักอยู่เมกาพี่น้อง แล้วก็มีเอื้อยมีอ้ายเมกาแล้วว่าสิเอื้อยไข่แก้วไอ้กล้วย
อุดนะ
แล้วก็อีกหลายๆคนพี่น้อง
มา
อยู่ไปอยู่มาก็สิมีแฟนจากเมกาแล้วบัดนี้
ได้แล้ว
เอาฟ้ามาจีบแล้วไปอยู่เมกานะ ก็มีผัวต่างชาติ หาว่าอะไรจะเถื่อผัว
ใส่บาตรสู
สิไปอยู่พุ่นบ่
ไทยผัวลาวนี่
นี่ใส่บาตร
อย่าเห็ดนะสมมาเห็ดของกินให้กูพี่
ไปอยู่บ่ได้ดอกคิดฮอดลูกคิดฮอดหลาน
เร็วเร็วเด้อชมเออ
แต่ครูบ่อยากให้เขาแล้วนะครูนะ เพิ่นบ่อยากสั่น
สั่น อ้าว
แกงแซ่บเด้อพี่น้องหน่อไม้นี่นะ
ตาตา ตา
แต่ก็สิเป็น
แม่น
ตา
ฝีมือบ่าวจอนนี่แกงคือเก่าแต่ก็สิ
ไปไปไป
ไปเบิ่งก็อยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งในช่องเจพอลล่าเด้อจ้า
ชื่อ
ตามไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
แม่น
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอาด้วย
ทุบเอาเนาะ
เดียวนะ
ทุบเอาทุบ
ไปไว้
มึง
พี่น้อง
เก็บหญ้านั่น
เฮาก็สิบ่จักเด้อทุบเอาเนาะ
เอาหญ้านะ
เออแกะเห็ดต้มบ่
ทุบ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 
เออมามาเร็ว
อันเยอะก็แกะจักตัวอันน้อยก็ทุบ
เออ เออ
ทุบบนโลดสับดีนะพอดีทุบเลย
เออเออพอละพอละ
อันนี้พวกนี้เขาก็แกะต้มต้มเป็น
เออ
นอนั่น
นี่
จุไฟแล้วจุไฟอีกบ่จืดจักเทื่อ
ของกูใส่กับอีสม
มาต้มไปบอกปอกแป๊บเดียวก็สุกแซ่บพร้อมมันกรอบ
ยกมาให้
เราใส่น้ำยานางลงไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เคยกินน้ำไม้น้ำยานางเนี่ยพี่น้องแซ่บแท้แน่นอนจ้า
ไอ้กุ้ยแบ่งให้อีสมหน่อยเด้อ
แซ่บนรกยันสวรรค์กึก
ตาลงคนเดียว
จะได้ก็ขอบคุณสุขุสุขจะได้ก็ฝากยินดีความ
ไม่เอาลงกันมาหน่อยสิ
ยินดีแล้วก็ดีใจกับบัตรจนี่เด้อพี่น้องเพิ่นผ่านเกณฑ์เลยเด้อจ้ะพี่น้อง
ปักแม่
โอ้
แม่น
เพิ่นผ่านเกณฑ์เราก็ลอกแค่
ผ่านแล้ว
กรอก ที่อยู่สำหรับรับรหัสฟินนะจ๊ะพี่น้องก็สิรออีกประมาณรับรหัสฟินก็สิยากแน่เพราะว่านี่แหละขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการรับรหัสฟินนี่แหละแต่ตอนนี้ก็กำลัง
แม่น
ทุกแล้ว
กรอกที่อยู่อยู่จ้า
แม่น จั่งใดก็ขอบใจทุกๆคนเด้อที่ช่วยดันๆจนนี้จั่งใดก็
จะกรอก
แล้วก็อยู่คนละหม่อง
ดันๆให้ผ่านไปอีกเด้อตอนนี้ก็ยังรออยู่รอที่อันรอกรอบที่อยู่รอกรอบหยังอยู่
รอรหัสฟินก็ประมาณ 3 เดือนพี่น้องจึงได้เพราะว่ามันพลาก็3 เดือนจึงได้รหัสฟิน
ทุกก็อยู่ห่างมันตีนั่นนะ
จั่งใดก็ ช่วยดันๆจอนนี่เด้อ
ออนเอาเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
พี่ดอก
เด้อลูกแต่นะ
มันจะสะออนมาใหม่บ่
เยอะ
คันบ่มีพี่น้องบ่สิมีมือนี่เนาะเปิดซ่องมากับพาน
แม่น
แต่บ่มี FC ก็ได
สิผ่านบ่คันบ่มี
้ คันไปนั่งง่อยๆเฮ็ดจะผ่านปีนึงก็บ่ผ่าน
FC ซุผู้ซุคน แม่น
พี่น้องจ้า
แล้วแล้ว
ขวบ โอ้ยเห็นมันหกเลยด้วย
นางน่ะมานั่งบรรยายเดี๋ยวนางบ่ได้แกะซอยเลยนะบ่มีมีด หน่อไม้ไล่น่ะแกะยากมันมีขนพี่น้องเอ้ย
สิได้ไปแกงเลยพี่น้องบัดนี้นะ
เอาไปทุบต้มแล้ว นี่ก็แกะต้ม
ป๊าดหน่อใหญ่แท้พี่น้องเอ้ยเป็นตากินแซ่บ
พี่น้องสำแขน
เบิ่ง
บอกตัดนะให้ตามาหักตัดเอง
บ่าวจอนนี่ก็ได้ สำแขนบ่าวจอนนี่
ใหญ่โพดบ่
โซขาขาวโอ้ อ่อยเก่ง
ตัวขาดำนี่ติ
บ่แม่น
นะแค่นี้
พี่น้อง
เปลือกมันนะ
พี่น้องจ้าก็สั้นกับขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าขอบคุณสุขุสุขคนขอบคุณติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ้าขอบคุณที่ผลักดันบ่าวจอนนี่จะได้ผ่านเกณฑ์ตอนนี้นะจ้าอีกก็รอรหัสพินอีกประมาณ3
แม่น แม่นครับ
เดือนพี่น้อง มันบ่ฮอดไวปานนั้นประมาณ3 เดือนรหัสพินนะรอดนแห้งนะจ้า
แม่น
คันรหัสมันกำลังหลายอีกขั้นตอนแต่ว่าผ่านเกณฑ์ของ YouTube ซื่อแต่ยังไม่ได้
ตอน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 
แล้วแล้ว
ถึงขนาดขั้นตอนว่าได้รับเงินอย่างเป็นทางการ
นี่ อันนี้รถนั่นแหละตีไฟกลางนะแก
เขาจังสิสบายใจพี่น้องเอ้ยว่ามันบางทีกรอกข้อมูลบ่ถือการยันมีปัญหาอีกพี่น้อง
นั่นไงรถมาพอดีเลย
แม่นจะทา
ก็ได้ก็ฝากเป็น
แต่
เบิ่ง
แรงเชียร์แรงใจนะจ้าให้ผู้บ่าวหน่อยหมอรำ
รถมาพอดีเลย
สบายดีป่ะลุงไว้
บ่าวจอนนี่
ป่ะ
ต่อไปก็สิเป็นบ่าวต้าได้แบบนี้นี่เด้ลูกชายข่อยได้สิเปิดช่อง
ไปอย่างที่
YouTube เจ้าสิเบิ่งอยู่บ่
กูโน่ รถทั้ง
สบายดีป้าลุงดู
ให้คนขี่ดำเด้อ
สบายดีป้าลุง
ป้าลุงบายป้าเอา สบายป้าลุง
<laughs> นี่ต่อไปข่อยสิปั้นพอดีนะพี่น้องนี่ เจ้าถาเบิ่งเด้ออีกประมาณ10 ปี
<laughs> ก็สิมาดนแท้
10 ปีพอได้สิจองก็จองไว้เด้อนี่จองไว้เป็นลูกไผ่ลูกเขยนี่มันได้เป็นลูกเขยได้ลูกไผ่บ่ล่ะ ว่า
พอดีมันก็เอาเป็นผู้ชาย
เป็นคือแม่มึงได้
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายน้องตาว่ะ
สามีบ่
แล้วแหละ
บ่ล่ะ
อยู่คนเดียวน้องตาบ่เอา
ไม่เอาได้เราคนเดียวฮันตี้
นี่คนเดียวที่เอาเมียบ่
เมผู้เดียว
กูก็บ่เอาได้กู
มาบ่ได้แซ่บสิมาเลี้ยงแม่ซะบัดนี้
ไม่ได้เอาได้กูกะ
บักลาบ่สิเลี้ยงแม่นะ
ใครจะเรียกแม่สันตาเอ้า
บ่ได้สิอยู่ในอีแม่โสมนะบ่ได้
นอนคนเดียวเฮา
บ่อยู่นำแม่บ่
นอนใหญ่นอนคนเดียว
พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะอยู่คนเดียวเพิ่น
เฮาใหญ่เฮาก็นอนคนเดียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หาเงินเฮาก็หาเองเฮา
นี่หาเงินก็หาเองหาบ่ซุมื้อนี่คือคอแม่จ้ะ
อ่าหาเอง
แล้วตอนนี้ใหญ่เฮายังน้อยอยู่
เฮายังน้อยวันที่คอบ่ ปัดใหญ่น่ะบักลาสิหาเงินให้แม่บ่ สิหาเงินให้แม่ใช้อยู่
ตา
ไม่ใช่
บอกเพิ่นได้ไหมติดตามไอ้จอนนี่เด้อสิ
ไอ้ที่นี่ได้ไร
เอาฝากซ่องดู
แม่ว่ามาเป็นได้ว่าเป็นได้ว่าเป็น
ฝากซองให้แน่ ว่าตามไอ้จอนนี่นี่
เอาลองว่าดูฝากติดตามในเด้อ
ว่าตามไหม
ไอ้ตามไม่เด้อ
<laughs> เคิร์ดจังมันแนบกล้องคุณ
เนี่ยมา
ฝากติดตามในเด้อ
ไอ้ตามไม่เด้อ
แนมกล้องมันจะเคิน
ให้กำลังใจเด้อ
ไปเด้อ
ติดตามในเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์
สวัสดีครับ
บ๊ายบายลูก
กดแชร์นะจ้า
แม่น